วันนี้อยู่กันที่คอกน้องบิวนะคะ ประจำฟาร์มค่ะ เลี้ยงวัวขุนไม่ใช่ว่าใช้อะไรกินแล้วก็จะอ้วนอัตราแรงเนื้อจะขึ้นเหมือนกันหมดนะคะ ตรงนี้น้องบิวก็ยัง อยากจะยืนยันว่า ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ที่วัวขุนกินแล้วจะให้เนื้อที่สวย จะให้น้ำหนักที่ดี หรือว่าจะให้อัตราแรงเนื้อที่เจริญเติบโตให้ทันกับระยะเวลาสั้น พี่ๆหลายๆคนนะคะ ลองพิษลองโทกลองอาหาร กินตัวนู่นตัวนี้ตัวนั้น ก็ยังรู้สึกว่าวัวอัตราแรงเนื้อไม่ดีขึ้นไม่ดีเนื้อไม่สวย เหมือนที่น้องบิวว่าค่ะอยากจะแชร์ประสบการณ์ที่น้องบิวใช้เองกินเอง แล้วก็ ผลตอบรับจากปลายทางก็คือปลายน้ำนะเขาเรียกว่าปลายน้ำก็คือเคียงอะค่ะ หรือพอขาที่เอาไปเชือดเอง ให้การยอมรับว่าอาหารที่น้องบิวใช้ สามารถทำให้วัวเนื้อสวยได้ แล้วก็ อัตราความแน่นน้ำหนักที่สามารถแลกเนื้อได้เพียงพอจะทำให้วัวตัวเนื้อค่ะเจริญเติบโตภายใน4-5 เดือน ถ้าว่าพี่ๆเอาวัวโครงที่มีสภาพอ้วนแบบนี้มาข้าวรับประกันได้ไม่เกิน1 เดือน คือสามารถส่งขายได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์กันที่เราเจอเราพบกันนะคะ เพื่อไม่ไว้ให้วัวขุนนะคะ ซึ่งน้องมิวใช้ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นหัวอาหารผสมกากแป้งข้าวโพดนะคะ เป็นกากแป้งข้าวโพดสูตรของทางฟาร์มเลยที่รับประกันได้ว่าแม้วัวกินได้วัวขุนกินได้ค่ะ ซึ่งราคาถูกมากหน้าฟาร์มอะค่ะ30 กิโลตกกิโลละ4 บาทถ้ารวมส่งแล้วค่ะ ไม่เกิน4 บาท 8ต่อ1กิโลทั่วประเทศ นะคะ เช่นว่าโซนพัทลุงกับ4 บาท 5ต่อ1ตันต่อ1กิโลนะคะโซนนคร4 บาท 8นะคะ หรือว่าจะเป็นโซนอีสานกระเทียมมา4 บาท 8คือพี่ๆจ๋าน้องบิวจะบอกว่าตัวนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่าน้องบิวทดลองใช้เองกับวัวขุนทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นโลกลายบ้าน ไม่ว่าจะเป็นวัวขุนชาโลเล่บรามันแองกัสหรือว่าจะเป็นวัวขุนที่พึ่งข้าวมาไหมเสริมมาจากชาวบ้านที่กินหญ้ามาแล้ว พอมาเจออาหารของเราอะค่ะรับประกันได้เลยว่าพันตัวสักสองตัวได้ที่มีปัญหาทางสุขภาพที่เขาจะไม่กิน ดังนั้นน้องบิวกล้าการันตีตรงนี้เลยค่ะว่าอาหารสูตรของน้องบิวอะค่ะ คือ เราเลี้ยงวัวขุนอะเราก็อยากให้วัวเราอะอ้วนให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้มันส่งขายได้เร็ว แล้วก็ห้าวัวไม่ข้าวมาลาว ดังนั้นน้องบิวคือใช้ตัวนี้ค่ะ คือเห็นผลชัดเจนแล้วก็ดี จึงกระจอบจึงกาวิว่า กินอาหารตลอด24 ชั่วโมง พอตอนเย็นเนี่ยค่ะ ช่วงเที่ยงประมาณ 10 โมงจนถึงบ่าย 2เราจะให้กินฟาง ก็คือใช้ขับอาหารไปเลยค่ะใช้ขับอาหารทั้งหมดไปเลย ดังนั้นพอปุ๊บช่วงประมาณ4 โมงถึง5 โมงเราจะกวาด เราจะไม่กวาดของเก่านะคะ เราจะเอาฟางออกเศษฟางเศษฟางเนี่ยค่ะทุ่มตามพื้นแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้ใช้อาหารของไม้ถึงอาสาสมกับของเก่า แปลว่าหนึ่งครั้งอะค่ะ เราทำความสะอาดล้างแค่ตอนเช้าอย่างเดียวเนี่ยค่ะพอว่าทำชาจะหมดใช่ไหมคะเมื่อตอนได้กินดีอะค่ะ เราก็สามารถเติมให้เขาไปได้เลย นี่ค่ะเพื่อให้เขากินได้อิ่มพอเขากินอิ่มอะค่ะอัตราแรงเนื้อก็ดี ความอ้วนก็รวดเร็ว คือไม่เกิน4 เดือนส่งขายได้ทุกตัวยิงสภาพแบบนี้ค่ะที่พีเห็นตอนนี้ค่ะเป็นวัวที่ยังไม่อ้วนเต็มนะคะแต่คือเริ่มจากขึ้นหลังขึ้นว่านขึ้นข้อแล้วค่ะพี่ดูด้วยความที่โครงสร้างเขาใหญ่ดังนั้นเราก็จะให้อาหารแบบนี้ค่ะตลอด เพื่อให้เขากินอิ่มนอนหลับไอ้นี่เป็นเทคนิคที่เราใช้มาตลอดนะคะ น้องบิวบอกไม่ได้เลยว่าตัวนึงกินเท่าไหร่เพราะว่า เราไม่ได้เป็นนักวิชาการที่มาจดรายละเอียดอ้วนต่อตัวเราเน้นว่าตัวนี้ข้าวมาแค่นี้กินอาหารแค่นี้ต่อ